สวัสดีครับ ประทับใจ thailand กับเรื่องราวดีๆของเมืองไทยของเรากลับมาแล้วครับ กับคุณทัศน์ณตะกัวทุ่ง และวันนี้เหมือนเคยครับ เขาจะพาเราไป samutsongkhram นี่เองครับ ภารกิจประทับใจของเรานั่นก็คือ
ทำน้ำตาลมะพร้าวที่หมู่บ้านไทย สวัสดีครับ ที่ไหนเขาสอนทำน้ำตาลมะพร้าวบ้างครับ ทางไหนฮะในหมู่บ้านทางนี้เหรอครับครับผมขอบคุณครับพี่ครับ พี่ครับสวัสดีครับพี่ที่ไหนเขาสอนทำน้ำตาลมะพร้าวบ้างอ่ะพี่
ปริศนาภารกิจของคุณทัศน์นั้น จะว่ายากก็ยาก
ไปกับพี่เลยเหรอครับ
จะว่าง่ายก็ง่าย
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คุณทัศน์เดินทางมาถึงจังหวัด samutsongkhram แล้ว การที่จะหาแหล่งทำน้ำตาลมะพร้าวก็คงไม่ยากนัก แต่การที่ต้องทำน้ำตาลมะพร้าวเองนี่สิไม่ง่ายเลย อันที่จริงแล้วที่จังหวัด samutsongkhram นี้ที่อำเภออัมพวาก็ยังมีการอนุรักษ์การทำน้ำตาลมะพร้าวโดยปราศจากสารปรุงแต่ง คุณทัศน์จึงรีบเดินทางไปที่นั่นทันที ซึ่งก็ไม่ยากเลยสำหรับคุณทัศน์ที่จะหาใครสักคนมาสอนให้ทำน้ำตาลมะพร้าว
ลูดลงมาได้เลยไหมครับพี่
กลุ่มชาวบ้านเหล่านี้ที่ยังคงอนุรักษ์การทำน้ำตาลมะพร้าวที่ให้ความหอมหวานและปราศจากสารปรุงแต่งอันเป็นรสชาติบริสุทธิ์แท้ๆจากมะพร้าวนั่นเอง
เหมือนน้ำตาลสดเลยหวานเจี๊ยบเลย ทำให้มีแรงจูงใจว่าอยากจะปีนไปตัดบ้าง <laughs> ปีนเหรอครับพี่ครับครับโอเคครับเดี๋ยวลอง
ลองดูได้เลย
เฮ้ย เอาแค่นี้แหละ
น้ำตาลมะพร้าวความหวานแบบไทยแท้ๆที่ยากต่อการเลียนแบบอันกลายเป็นสินค้าที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของอัมพวาเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปกันแทบทั้งนั้น ที่อำเภออัมพวา วิถีชีวิตที่นี่เหมือนนาฬิกาหยุดหมุน เพราะบรรยากาศของความเรียบง่ายแบบไทยๆ คือเอกลักษณ์อันแสนมีเสน่ห์ของชาวอัมพวา จึงทำให้อัมพวากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนหลงไหล จังหวัด samutsongkhram นั้นเป็นจังหวัดที่เดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะมาจากที่ไหน ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีให้ประทับใจกัน ท่านผู้ชมที่ชมแล้วสนใจ อยากจะประทับใจอย่างคุณทัศน์ในสุดสัปดาห์นี้ก็เชิญได้เลยนะครับ
อันนี้ก็
อุ้ยนี่ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย
ครับ
หวาน <laughs> ประทับใจ thailand
ในสัปดาห์หน้าใครจะมาพาเราไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ต้องติดตามในเวลานี้ที่ช่อง 5 สำหรับวันนี้ประทับใจ thailand คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ